รหัส 1.3.01 ข้อ 125 มีคะแนน 5 คะแนน Welches Verhalten ist richtig? Welches Verhalten ist richtig? คำถามถามว่า การปฏิบัติอันไหนที่ถูกต้องนะคะ สิ่งใดที่ถูกต้องนั่นเองเนาะ ในภาพเรากำลังอยู่ในหมู่บ้าน เวลาเจอคำถามที่เกี่ยวกับภาพก็ให้เริ่มแบบนี้นะคะ เราอยู่ไหน คำตอบคือในหมู่บ้าน เหตุผลเพราะมีตึกราบ้านช่องนะคะ ก็แปลว่าในหมู่บ้านความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระจกหลังว่าง ซ้ายว่าง ขวาว่าง ไม่มีอะไรที่จะก่อให้เกิดอันตราย เวลาเช็คภาพนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูว่าเรามีป้ายอะไร มีป้ายอะไรไหม ไม่มีนะคะ บริเวณนี้ เวลาไม่มีป้าย เราก็จะต้องคำนึงถึงขวาก่อนซ้ายนะ เวลาไม่มีป้ายอะไรเลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้าน ขวาก่อนซ้าย ลายพื้นถนนเท่ากัน ขวามือมีรถสีแดงนะคะ คันสีแดงออกมาจากซอยขวามือ ซ้ายมือมีรถสีน้ำเงิน เขากำลังจะเลี้ยวซ้าย กรณีแบบนี้ เราต้องทำอย่างไรนะคะ ใครต้องทำอะไร นึกภาพออกนะคะ สรุปง่ายๆก็คือเอาเป็นภาษาไทยก่อน คำตอบในข้อนี้เราจะต้องหาคำว่า ขวานะคะ ขวาก่อนซ้าย ขวาเรามีสีแดง เพราะฉะนั้นคันสีแดงมีสิทธิ์ไปคันที่1 ตามด้วยเรา เราอยู่ขวามือของสีน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเงินต้องรอเราไป แล้วเขาถึงจะมีสิทธิ์ไปได้นะคะ สีแดงเราและสีน้ำเงิน ต่อมาเรามาดูคำตอบที่เขาให้มาว่ามีข้อใดถูกบ้างนะคะ 1 เขาบอกว่า ใช่ไหม Ich habe Vorfahrt vor dem blauen PKW 1 เขาบอกว่า Ich habe ฉันเนี่ยมีนะคะ Vorfahrt สิทธิ์ไปก่อน vor dem blauen PKW ก่อนรถคันสีน้ำเงิน ถูกไหม ฉันมีสิทธิ์ไปก่อนรถคันสีน้ำเงิน เราอยู่ขวามือของสีน้ำเงิน ก็แปลว่า เรามีสิทธิ์ไปก่อน เพราะฉะนั้นข้อ 1 ถูกต้อง ต่อมาข้อที่ 2 เขาบอกว่า Ich muss dem blauen PKW Vorfahrt gewähren. Ich muss ฉันต้อง dem blauen PKW นะคะ ให้รถสีน้ำเงินเนี่ย Vorfahrt gewähren เราต้องให้เขาไปก่อน ถูกไหม คำตอบข้อนี้คือผิดนะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ไปก่อน ข้อ 2 เลยผิด ต่อมาข้อที่ 3 Ich muss dem roten PKW Vorfahrt gewähren. Ich muss ฉันต้อง dem roten PKW ก็คือให้คันสีแดงเนี่ยนะคะ Vorfahrt gewähren คือการให้ทาง ข้อ 3 เขาบอกว่าฉันต้องให้ทางรถคันสีแดงไปก่อน ถูกไหม เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 3 ถูกต้อง